แบ็ค แบ็ค ลูกแบ็คเอ้ย วันนี้นะคะพาเจ้าแบ็ค นะคะเป็นหมา พันธุ์ไทยหลังอานนะคะ แต่ตัวใหญ่มากเหมือนหมูอะ พาออกมาเดินเล่นเพราะว่าปกติไม่ได้ปล่อยให้เขาใช้ชีวิต เป็นอิสระอะค่ะคือ จะอยู่ในบ้านตลอดเพราะว่าเขาจะดุมาก ก็ไม่ค่อยปล่อย ตอนนี้ก็เลยพามา ที่วัด พามาเดินเล่นให้เขาคลายเครียดนิดนึงนะคะ โอ้ตอนนี้หมาเขามาแล้ว หมาวัดอะเพียบเลย แบ็คแบ็ค มาลูกมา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 อย่าไปยุ่งกับเขา แบ็ค ตอนนี้อายุ ประมาณ7 ปีนะคะ น้ำหนักเนี่ยประมาณ40 กิโล คือ เคยเอาเขาไปตอนนะคะ แล้ว หมอเนี่ย ต้องฉีดยาสลบอะค่ะประมาณ2 ถึงประมาณ3 โดสอะเพราะเขาไม่สลบ ตัวใหญ่มาก มาเร็วๆเข้า มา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 โอ้โหโอ้โหนู่นตามมาเป็นพรวนเลยอะ แบ็คมาลูกมา นี่ค่ะตัวใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็อ้วน แบ็ค แบ็ค แบ็คลูก โอ้โหทางนู้นมาอีก สวยแล้วทีเนี้ย แบ็ค ดูหลังอะ เป็นกระดานเลยอะ อ้วนสุดๆดูขนาดเจ้าแบ็คกับหมา แถวนี้นะ คนละไซส์เลย ความอ้วน มันเหมือนหมูอ่ะมันไม่เหมือนหมา ความแตกต่าง นะขนาดหมาพันธุ์ไทยปกตินะ ตัวแดงๆเนี่ย แต่เจ้าแบ็คนี่โหโคตรใหญ่ แบ็คครับโอ้โห <laughs> ไอหมู นี่ ลูกแบ๊ก ดูขาดูนิ้วอ่ะ ใหญ่กว่ามือคนอีก ลูกแบ๊กลูกแบ๊กครับ แบ๊กครับ เอ๊ะ หมาหรือหมู แบ๊กครับ แบ๊กครับ ใหญ่มาก